แล้วก็ เพิ่นสิบ่มาผู้ที่บ่มาก็ต้องว่าจังไดบัดนี้ ก็สิให้ในเฮ็ดคือหมู่ซั่นตัวเนาะบัญชี เราจะมีกำหนดไหม หรือตามใจชอบ <laughs> ตามศรัทธาก็ได้เพราะว่าเขาบ่ได้บริจาค ตามความสะดวกของแต่ละคนเนาะ สมมติว่าเอาหมู่หนึ่งผู้ใหญ่บ้านเท่าไหร่ผู้ช่วยเท่าไหร่ สมาชิกเท่าไหร่ แต่ว่าอย่าลืมว่าเงินอันนี้เอาไปเปิดบัญชีมันจะเป็นบัญชีเดียวครับเดี๋ยวนี้ วันที่ 3เนี่ยประชุมหัวหน้าส่วนนี่ธกสจะไปเปิดบัญชีอยู่นั่นเลยของตำบลไหนเปิดเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่ก็นั่นไป ครับพอหลังจากสิ้นสุดโครงการก็ให้คืนมาเข้ากับเอาบัญชีนี่มาอ่านคืนตามนั้น เนาะ ถ้าสมมติบริจาคเลยมันจะบ่ได้หลาย เดี๋ยวเขาไปเอารายชื่ออยู่ เดี๋ยวไปเอารายชื่อแต่ละบ้านกันเลย
อะไรก็ได้ตามศรัทธา
เพราะว่า
แต่ว่าศรัทธาสิ
เขาให้เฮ็ดทุกตำบลนะ
แก้ไขข้อมูลหน่อยนะครับ ตรงนี้กองทุนที่1เนาะ กองทุนที่2ตรงนี้กองทุนที่3เขียน3ให้หน่อย ครับอันนี้กองทุนที่3นะครับ กองทุนที่3ก็คือแบบมีผลตอบแทน
เอาอันที่2
กองทุนที่1เงินบริจาคกองทุนที่2นะครับแบบไม่มีผลตอบแทนนะครับกองทุนที่3แบบมีผลตอบแทนเขียนเปลี่ยนจากเลข2เป็นเลข3ให้นะเดี๋ยวสิงงนะครับตรงนี้
เดี๋ยวรอเราเอารายชื่อแต่ละหมู่บ้านก่อนเขาจะได้ตัวเลขแล้วก็ที่รวบรวมจะให้ปลัดประสานไปทางอำเภอว่าเขาของเขาได้งบตัวนี้ละ แต่ว่าผู้ที่ของไอ้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เอาไปเพิ่มเติมมาที่ได้เท่าไรก็ร่วมกันไป เป็นภาพรวมของตำบล
ครับมีบัญชีหรือยังครับมีจะเขียนลงแล้วใช่ไหม
ไปเอาไปปิ้น ให้เขาไปปิ้นรายชื่อออกมา
ในส่วนของผู้นำนะครับในส่วนของผู้นำนะครับขอเสนอแบบนี้นะครับตั้งแต่หมู่1จนถึงหมู่ 11เนี่ยนะครับคือ จะร่วมสมทบนะครับจะร่วมสมทบ 5,000 บาทนะครับร่วมสมทบตรงนี้ 5,000 บาทนะครับในส่วนของผู้นำ นะครับ
ทุกคน
11 หมู่บ้านนะครับ
บ้าน
11 5เป็น 5 5
ครับเอาไป 5,000 นะครับเอาลงไว้เลยลงบัญชีไว้เลย
มันจะได้
ฝ่ายปกครอง ฝ่ายปกครอง
ฝ่ายปกครอง
เอาทีนี้สอบตของเขาแต่ละหมู่บ้าน
ครับขณะนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับ ก็กำลัง ประชุมพิจารณาเพื่อหารือ
เดี๋ยว
ในการ สมทบเงินเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนานะครับ ที่มีความเดือดร้อนเนื่องจากยังไม่ได้รับเงินจำนำข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการประชุม กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต.ทุกหมู่บ้านนะครับ เรากำลังพิจารณากันอยู่นะครับ
เอาเป็นของ ผู้บริหารกับ เจ้าหน้าที่ครับอยู่อบต.เนี่ย เอาเป็นสัก 5,000 เหมือนกันเนาะ
ผู้บริหาร
ผู้บริหารไปไหนของเจ้าหน้าที่เขามียี่กว่าไหม
เจ้าหน้าที่ 5,000
ฮะ
ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ 5,000 ฝ่ายปกครอง
แม่นบ่
ผู้บริหารผู้เดียวกับมือกันตัว
ฝ่ายปกครอง 5,000 เนาะ
เอาเจ้าหน้าที่มาเท่าไหร่ สมชายเอาก่อน
เอา 1,000ไป ปลัดอบต 1,000นะครับ 1,000 บาท
เอา 1,000 สอง
แสดงว่าได้ตัวจริงแล้วหลายอยู่เลย
เอาเขียนไว้
หัวหน้าส่วนคนละ500ได้ไหมคะ
โอเค
ได้ไม่
เขียนข้อมูลไว้แต่
ได้คนละ100 200 300ได้หมด
เขียนข้อมูลไว้หน่อย รายชื่อไหม รายชื่อได้มาหรือยัง
อย่าลืมว่าเงินที่เราสมทบเนี่ยเราจะได้คืนเมื่อสิ้นสุดโครงการคือ หลัง31หลังสิ้นปีนะ เอาทีนี้เอากันฝ่ายปกครอง 5,000 แล้วก็สปต 10 22 เซนหมู่บ้านเอาว่าไปครับ
ผมว่าอยากจะถามแต่ละหมู่บ้านมีสองคนนะครับ อยากถามสมาชิกแต่ละหมู่บ้านนะครับว่ามีหมู่บ้านละสองคน ส่วนสมาชิกจะมีทั้งหมด22 คนนะครับหมู่ 1ถึงหมู่ 11จะให้ออกปากเลยนะครับ ว่าใครจะ เท่าไหร่กี่บาทกี่บาทนะครับ จะได้ลงไว้นะครับถามไปทีละคนเริ่มจากหมู่ 1ถึงหมู่ 11เริ่มจากหมู่ 1ถึงหมู่ 11
เอาผมจะถามนะผมจะถาม เอาหมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งเท่าไหร่ครับ เอาคนละกี่ร้อย สองคน500เนาะ
เจ้าออกเท่าไหร่ บอกว่าเดี๋ยว500
โอ้ 500แตงโม600นี่500เท่ากันเลยบาทเนี่ยโอ้หมู่หนึ่งเกมันเกิดขนาด เอาหมู่สอง
แม่จอดพันหนึ่งก็ยังเก๋ค่ะคนนะ
ท่านประธาน 1,000 ครับ หมู่สองกว้างเท่าไหร่500
500
500กว้าง500หมู่สามว่าไงสองสาวเนี่ย500เนี่ย คนละ500หมู่สามคนละ500
500
หมู่สี่
ไอ้
somchai 500กนกร
กนกรว่าจังซี่
นะ
กนกร100
กนกร100